จะเป็นยังไงนั้นเมื่อผมต้องมาเอาชีวิตรอดใน Roblox map รางตายกับเพื่อนสองคนไปดูกัน
เขาชื่อว่านาเบนะครับทุกคนแล้วก็คนนี้ชื่อชารอฟนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เพื่อจะได้ไม่ทำการเสียเวลานะครับทุกคนบูชก่อนที่จะไปดูผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน map เร็ว โหเอาชีวิตรอดนะครับทุกคน
โอเค
แบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับทุกคนเพื่อนผมชวนนะครับ ไป ขอทองได้โบ
ให้นาวินเอาทอง
ใครจะเอา
เอ็นให้นาวินเอาทอง มามาเอ๊ะ
โอเค เดี๋ยวไปซื้อถ่าน แต่ผมอยากได้ปืนว่ะ แต่เงินไม่พอนะครับเดี๋ยวผมซื้อถ่านก่อน ซื้อถ่านเก็บไว้นะครับ โอเค น่าเอานาบีหายไปไหนวะ โอเคไป ซื้อถ่านยังเอา
เช็คกันไหม
ไปเอามาไปเอาทิ้งไป โอเค ชาไปซื้อถ่าน ซื้
เออ
อถ่านซื้อถ่าน
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วเมื่อกี้
โอเค ใส่แล้ว เอายังไม่ใส่โอเคใส่แล้วไป ออกเดินทางได้นะครับทุกคนเตรียมตัวไปสำรวจเอา ใครตกใครตกใครตก
ผมตะเข้าไม่ได้ เอ้บ้านมาจอดจอดจอด
ไหนวะ โอเค
ทางซ้ายทางซ้ายทางขวาขวาทางซ้ายทางซ้าย ฮะ
หืม หืม
อะไรขึ้น
ฮะอะไรฮะอะไร ไม่มีซอมบี้เดี๋ยว ไม่มีซอมบี้ ซอมบี้หายไปไหน
ซอมบี้อยู่ในทะเล
อยากตบหัวซอมบี้
เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ยันยังอยู่ไหนวะ
เจอบ้าน
เอ๊ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อ้าว ไม่เอาตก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 ่
นี เฮ้ยจับของเข่าตัวเอง เออ นี่ถ้าตัวแบบนี้นี่จะเดี๋ยวนี้
ไปนะครับมีอุโมงค์หรือเปล่านะข้างหน้าเหมือนจะเป็นอุโมงค์นะหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่อุโมงค์ไม่ใช่อุโมงค์ขวามือเห็นบ้านนะ โอเคจอด
จอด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 
ไปแล้วไปก่อนได้ก่อนนะครับ ไปก่อนได้ก่อนโอ้ยมีซอมบี้ด้วย
ทำไมดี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 
มีไอบี้มีไอบี้
ดีเอ๊ะอยากเข้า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 
โอ้โหตียาก
แต่ไม่เลยเหรอไม่มีตัวนึง
อีกตัวหนึ่งบั๊กอ่ะ เดี๋ยวเก็บล้อไว้แล้วกันนะครับกลัวจะเป็นอันนี้กลัวล้อหลุดนะครับ ไป
นี่เอาเก้าอี้เอาอันนี้ กลับไป ดินึกว่ามายูนิคอร์น
มายูนิคอร์นอะไรอ่ะ
เข้าได้วะเอาเข้าดิเข้าได้นี่ก่อนนี่ก่อนนี่
ไม่มีของดี เข้าไม่ได้
เข้าได้
ไป
เอ๊ะมันหมดแล้ว อันนี้ทำอะ
มี เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไว้เลยไปเลย
อันนี้นะไปคัดเย็บครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ อย่าเอาของเด้อใช่ละ
ไปก่อนนะ
ไม่ยังเดี๋ยวผมตกไปเลย เก็บใจกันไว้เพราะว่ามีว่าจะไปได้หรือเปล่าขายได้เปล่า
ไปกับที่หมู่บ้านไหม
เดี๋ยวบอกทางเองถ้าเจอบ้านเดี๋ยวบอกลืมไปห้ามกระโดด ไม่ว่าบ้าน
ไปเก็บต้อง
โอ้มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ขยะไม่ต้องเก็บเอา
เป็นผ้าวันนี้
ไหนขยะ นี่หรอขยะโอเคไม่ต้องเก็บเก็บล้อไว้ ไอ้ซ้ายมือมีบ้านซ้ายมือมีบ้าน
ไอ้ได้ยัง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอ้ยมีซอมบี้ระวังด้วย อุ้ยเม็ดเดียวเลยเหรอ สวย อุ้ยมีของเยอะอยู่มีของเยอะอยู่เอ้ยมียาเอ้ยระวัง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 ยิงหน่อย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 ระวังด้วยจะตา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 ยระวังด้วยระวังด้วย นาเบ โอ้ชิบหายละออกก่อนออกก่อน
เอาไปด้วยไปเชื่อเพลิง
ออกได้ไหมออกได้ไหมออกได้เดี๋ยวช่วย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 มึงออกมึงออกมึงออกมึง อ๋อชิบหายนาเบตาย ชุบไงวะเนี่ย
ก็เอาพวกน้ำแข็งผ้าพันแผล
เอาผ้าพันแผลมีอยู่ผ้าพันแผลมีอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยว เก็บไว้เก็บไว้ เอาชิบหายซอมบี้มาจ้ามลงมาช่วยหน่อย โอ
แล้วจะทำยังไงอ่ะเอาให้มันช้าก่อน
้ มามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อย่านะ
จับ
ชุบหน่อยชุบหน่อย สวย yes sir yes sir ชุบชุบชุบก่อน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  อ่าฮะ ขวานหายอ๋อชิบหายติดโอเค ขอได้ไหม อ้าว เก็บไว้ในกระเป๋าอันนี้นะครับ อันนี้ก็ขยะแล้วเปล่าวะ
มันเหงาหน่อยนะคะพี่น้อย
อันนี้ขยะ
พี่น้อย พี่ขวดน้ำ
ไปเลย เรียบร้อยครับโดนลุมเรียบร้อยอันนี้มันคือขยะเปล่าอันนี้ก็ขยะเอา เกมนี้แล้วห้ามตายแล้ว ตอนนี้ขึ้นหลังคาครับ โอ้โหเป็นไงนะเก็บไปเลย โอ้ยมีหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้าน ซ้ายมือมีหมู่บ้าน
ไปเลยอ่ะ ใจเย็นพี่นาย
ขับเลยขับเลยโอ้ยซอมบี้โคตรเยอะ โอ้จบเลยมิไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
โลมาโลโลไม่ได้ หยุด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 
พี่นาย
ทำไงต่อ
ไป
จะสู้เป็นล้านเลยนะพี่ เป็นล้านเลยอะพี่
เป็นล้าน
โอ้มันขึ้นชิบหายโอเคโอ้กูโดนผมโดนชิบหายผมโดน ผมตาย โอ้โหเป็นล้านเลย
เนี่ยพี่นาย
ชุบหน่อยชุบหน่อย ไว้โอ้ไหวไหมน่า
ได้
โอเคเกิดมาแล้วนะครับคนดู เป็นล้านเลยเมื่อกี้สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ
ไอ้กลับบ้าน
รอ เอาไงดีกับหมู่บ้าน
ไอ้นายบินไปหูบ้านไม่รู้ใครเลย เก็บซอมบี้ด้วย
อ้าวหาย
เริ่มมืดแล้วนี่
อ้าวทำไงอ่ะ
ก้อนนี้ที่กำลังอ่ะพี่น้อย เป็นไผ่ข้างหลัง
แวมไพร์ เอาไงดี
เอ๊ะอะไรข้างหลังอ่ะ
แวมไพร์แวมไพร์
แล้วเพื่อนสุริยะน้ำบิน
มันวาร์ปโอ้โหชิบหาย นาบินไม่รู้ โอ้ตาย ตายเลยอ่ะ Mission complete อยากเล่น โหมองไม่เห็นเลย ลากมันออก ลากมันออกนะครับ ซอมบี้เยอะมาก ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม มืดอีกแล้วคนดู
ไม่ได้
นาบิน
นาเบีย
เอานาบินหาย
นาบินอยู่ที่หมู่บ้าน
ไปไปไป ซอมบี้ข้างหลังแวมไพร์โอ้โห เก็บไว้ เจอกูแน่ วับ เจ็บ อีมึงโดนมึงโดนมึงโดนโดนกูล้างแค้น กระทืบครับกระทืบแม่งเลย เผาได้ใช่ไหมเอาเก็บไว้ ไหนวะรถไฟรถไฟอยู่ไหน
รถไฟอยู่ที่เซฟโซนอ่ะ ที่พักมาเลยที่พัก โอ้ยนะจัดตายแล้วจัดตายแล้ว นี่
มันว้ามันว้าข้างหลัง
จัดตายแล้ว
โอ้สองตัวอีกโอ้โหชิบหายละสองตัวอย่างนี้ โอ้ตาย ชุบได้ไหม มาชุบแล้วก็ สวยเจ็บแล้ว สวย ชุบก่อนชุบก่อน โอ้มันมาเรื่อยๆ ข้างหลัง เรียบร้อย
ตายหมดแล้วเหรอดิ
ตายหมด ไป
ตายหมดเลยเหรอ
โอ้ทุกคน
ตายหมด
EP 1ไม่รอดนะครับทุกคนโอ้ ตายหมดเลย
ตายหมดเหรอไม่ใช่ตายหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รอดยังรอดยังรอด
ไอ้น้าไม่มาช่วยเลยไม่ใช่น้าบินตายแล้วเหรอ
ยังรอดยังรอด เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนซัมซูรีมาช่วยนะครับ
ไอตัวนี้แหละไออะไรนี่
นี่แหละแวมไพร์เนี่ยตบแม่งเลย ดีนะที่แม่งไม่หัวร้อนอ่ะ
อืม
โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ด้วยนะครับทุกคน บูม
ก็ฝากติดตามดู EP 2 กับการเล่น Roblox map รางตายด้วยนะครับ